สุดาสยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นการประชุมครั้งแรกนะฮะ ต้องขออภัยนะครับ ผมมาช้าไปนิดนึง พอดีเป็นประธานประชุมการจัดการแข่งขันจักรยานนานาชาติ เทิดพระเกียรติพระเทพเหมือนกันครับ เป็นการต่างชาติจะผ่านบุรีรัมย์ถึง ยี่สิบสาม ทีม คนประมาณเกือบ ห้าร้อย คนนะฮะ ก็จะมาพักที่ Best Western หนึ่งคืนนะครับ เริ่มสตาร์ทจากโคราช วันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับ แล้วก็มานอนที่เรา หนึ่งคืน แล้วก็เช้าเข้าวัดทางสุรินทร์ ร้อยเอ็ดนะครับ ออกไปทางหนองคาย ไปทางโน้นนะครับ ไปรู้สึกหลายวันครับ ระเบียบวาระที่หนึ่งเรื่องแจ้งให้ทราบก็ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านติดภารกิจนะครับ ก็เลยมอบหมายผมมาแทนในวันนี้ วันนี้ท่านจะเห็นว่าเสียงผมนี่แหบแห้ง เพราะอะไรรู้ไหมครับ ครูบรรลบยิ้มเลย ผมไปร้องเพลงอศิรวาทรัชกาลที่หนึ่งที่ต่างประเทศมา ครับที่สจิสจจิมมี่งงงงใหญ่ ผมไป ไปร่วมต้อนรับคณะกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ ที่ ที่นางรองครับ ไปเยี่ยมผมที่ต่างประเทศ พูดต่างประเทศมันเท่ๆนะ พี่ชายผม ที่ประเทศลาวครับท่านครับ ก็พอดีตรงกับวันสตรี สตรีสากลนะครับ ผมก็ เล่าให้ท่านฟังว่าเพลงเนี้ยไปร้องให้คนลาวฟังเป็นครั้งแรก ผมใช้ซาวเพลงไปนะฮะ เพลงอศิรวาท เพราะว่า ผมก็รอวันนี้มานานนะครับ ไปลงหุ้นร่วมทำร้านอาหารกับเพื่อนๆ รอว่าเมื่อไหร่นะคนจะเต็มร้านแล้วสักที ก็เจอหนุ่มสาวชาวเวียดนาม เจอหนุ่มสาว งวดนี้ครับเป็นหนุ่มสาวชาวลาว ล้วนๆเลย เกือบหนึ่งร้อยคน เพราะมันไม่ยิงผู้หญิงมานะครับ ตำรวจหญิงเลยแต่งผ้าถุงกันมาครับ มางานเลี้ยง ก็สวยงามมาก พอดีร้านอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ ก็เลย เขาก็เชิญผมว่าพ่อไอ้น้ำไปจังหวะพอดี ผมก็ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอีกอาคารหนึ่ง แต่พอดีร้านมันใหญ่โตนะ เราก็ว่านั่งอีก อีกมุมหนึ่ง เพราะตรงนั้นเขาจะร้องคาราโอเกะกันประมาณเกือบร้อยคนเนี่ย ก็เขาก็เลยเชิญผมขึ้นไป ผมว่าเอาเพลงอศิรวาทการที่หนึ่งเนี่ยร้องเพลงแรกนะครับ แล้วก็แถมอีกสองเพลง นี่เป็นที่มา แล้วก็แค่นั้นไม่พอครับ ไปรับเชิญห้องอาหาร ห้องอาหารที่ประเทศลาวอีกห้องอาหารหนึ่ง นะฮะ ขึ้นไปอีกสามเพลงนะครับ ตรงนั้นจะเป็นร้านอาหารที่รำวงนะครับ รำวงสวยงาม ซึ่ง ไปก็ประทับใจ ก็ผมพาเที่ยวเองนะ ในเชิงเที่ยวอย่างไรประหยัด โรงแรมอย่างไรถูก นะ อะไรนี้นะครับ ก็เมื่อกลับมากลับมาเสร็จเมื่อวานก็ ก็ถูกรับเชิญไปร้องเพลงอีกนะฮะ เมื่อคืนนี้อีกครับที่อำเภอละหานทรายครับ กลับมานอนก็หกทุ่ม ตีหนึ่งนะฮะ ก็เลยด้วยอายุ หกสิบ ปีปีนี้นะครับทำให้ แก่มากเลย แต่เวลาไปที่ลาวเมื่อไหร่หนุ่มเมื่อนั้นเลย กลับมาบ้านเราเจอแม่บ้านก็จะแก่